เต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ ไปแล้ว พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ไปแล้วพี่น้องครับ
ขอนแก่น อันคนเมาให้ฟัง ให้ยาย
คืนนี้มี เอ บี อีกนะครับ อยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ยางรถเนี่ยติดตามยางรถ
<laughs> สะออนคาติ
สวยค่ะ
สะออนคา
สวรรค์เนี่ยงามหอด
โอ้ยสวรรค์คักปันนี่แหละน้องพันไปย่างน้ำก้นพ่อนจะไปนั่ง
<laughs>
เอาไม่ญาติดิ
นี่คือรถเพิ่น
รถต้น
ทะเบียนรถเพิ่นแม่แหวง
เออซื้อได้เจ็ดเก้า
ขับเองปีละนี่ ป้าสิไปเดี๋ยวนี้ตีป้า
ไปแล้วไปแล้วครับ
มาไปตะขึ้นหอดเถอะ
ครับ บอกเพิ่นจ้างอีกเด้ออายุมันขวัญยืนเด้อยายเด้อ ให้แล้วบัดนี้ ขึ้นงอดหมอลำแล้วบัดนี้
เอาไว้ซื้อ
สา
หมากคูเด้อ
สาธุ
อายุมัน
สาธุ
พ่อได้ทำบุญทำทานดอก
ขวัญยืน ครับครับดีดีเด้ออันนี้ซื้อบอยหูจักอยุ่นบ่อันนี้บอยนี่แอน
ผู้จักอยู่ขั้นบอกแล้วจังซี่เมียฮอดบ้านก็ลืมจะว่าจังไหน
โอ้ ย
ลูกสาวเว่าอยู่กรุงเทพเพิ่นผู้งามงามเลยอยากมา
เออ
เขาไล่ไปพุ่นเขาว่าจ้างหาแสนกว่า
เออ
อันจ้างเมียมาตั้งหากเมียนี่แสน
เออ
แสนห้า
ป้าด
เออ
จ้า
สาธุ
บ้านผู้นึงนั่น จ้างตกผงมานั่นห้าหมื่น
เออ
ฉันลูกเว้ากับฟังไปโอ้ยมาหอดตัวดีเลย
เออ อ่า
มาให้หอมอีกแน่ โอ้
โอ้ย
ย
นะคุณยายใจน้ำยายด
โอ้ ยมาขึ้นหอดเจเนาะ
ิ คร
มาผู้งามแท้
ับ ครับเอาค่อยๆ
ไปก่อนเด้อ
จ้า
งาน
ยายจะถึงเนี้ยนี่ดอกบันพอใจแล้ว
ครับ
เงินก็ได้พูดอะเพิ่นให้ให้โชคดีเด้อให้ร่ำให้รวยให้เจริญเจริญประเทศไทยเจริญเจริญ
สาธุ
ครับ
เมียก่อนเด้อ
ครับแม่ค่อยๆงานเด้อ
จ้าให้ให้รถเพิ่นออกก่อนแล้วเถอะที่เขาเบิ่งดากเพิ่นอีก
<laughs> เป็นแต่สะออนแท้
ผู้งามโพดแท้ คนคงเดินจะไผเป็นไผ
ไปแล้วครับ คืนนี้ไปต่อที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อคืนนี้ไม่เลยสดกลุ่มปิดพี่น้องครับ จะเบิ่ง คุณน่ะเปิด